สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันคลิปนี้พี่เอกจะเอาแบบที่ทางทีมงานแบบบ้านสวยได้รับการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างเนาะนะครับเอามาเล่าให้ฟังนะครับเป็นบ้านขนาด3ห้องนอน3ห้องน้ำสร้างบนที่ดินขนาด99ตารางวาขาด1ตารางวาก็จะครบ100นะครับใครที่มีที่ดินนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากจะมีบ้านขนาด3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับลองดูบ้านหลังนี้เป็นไอเดียก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะไล่เรียงไปทีละเรื่องให้ฟังไปที่เรื่องแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องปูพื้นกันก็คือเราต้องทราบความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นเจ้าของบ้านก่อนนะครับตัวเจ้าของบ้านเนี่ยท่านคือเป็นคนกรุงเทพเนาะเขาคืออาศัยอยู่ในเมืองแล้วก็เริ่มอิ่มตัวนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องนะครับที่ขยับขยายออกมาอาศัยอยู่ที่ชลบุรีนะครับก็เป็นเมืองรองนะครับก็ไม่ได้ห่างจากกรุงเทพมากแล้วก็อยากจะย้ายตามมาแล้วก็อยู่ในพื้นที่ใกล้กันแล้วก็เลยได้พื้นที่แปลงนี้มานะครับอย่างที่พี่เอกบอกว่าขนาด18 คูณ 22นะครับอยากจะสร้างบ้าน3ห้องนอนทีนี้เราไล่เรียงกันไปนะครับว่าความต้องการมีอะไรบ้างนะครับทีนี้แล้วก็ตัวพื้นฐานของทางด้านเจ้าของเองเนี่ยเป็นคน ที่มีใจรักนะครับก็คือรักน้องหมาน้องแมวนะครับมีใจบุญใจกุศลในเรื่องนี้แล้วก็มีธุรกิจรองนะครับทำโรงแรมน้องแมวด้วยนะครับแล้วก็พอมาอยู่ตรงนี้ก็จะมีสมาชิกมาด้วยนะครับทีนี้แนวทางในการออกแบบก็คือเราอยากจะสร้างบ้านเกือบเต็มพื้นที่เลยเพราะว่าด้วยความคุ้นชินนะครับว่าอยากจะให้บ้านเนี่ย คือถ้าเราอยู่ทั้งวันเราก็อยู่ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเรามาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สวนรอบบ้านนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลง่ายๆด้วยก็พื้นที่ในบ้านอยู่ทั้งวันพื้นที่ข้างนอกเนี่ยมันอาจจะไม่มากจนเกินไปนะครับให้สามารถจะดูแลได้ง่ายๆเพราะอยู่กันแค่2ท่านนะครับแล้วก็การบริหารการจัดการที่ดินเนี่ยคือแต่ละส่วนอาจจะต้องจัดเว้นไว้เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีพื้นที่ที่เราจะต้องตั้งกรงแมวแล้วก็ปล่อยน้องแมวให้วิ่งเล่นบ้างอะไรเงี้ยคืออาจจะต้องมองในมุมนี้ในขณะเดียวกันต้องไม่รบกวนข้างบ้านมาทีนี้เราลองมาไล่เรียงกันนะครับตัว layout เนี่ยพี่เอกอยากให้มองเข้าไปในตัวบ้านเนาะตอนที่เราออกแบบเนี่ยเราไปดูไซส์นะครับปรากฏว่าที่ตรงนั้นน่ะยังไม่ได้รับการทำถนนด้านหน้าที่เป็นถนนแบบคอนกรีตนะครับก็จะมีถนนแบบถนนรองๆทีนี้พี่เอกก็เดาว่าในอนาคตอาจจะมีการ ต้องทำถนนขึ้นก็อาจจะต้องเผื่อสัก 50 เซนนะครับแล้วก็ถมที่เพิ่มเราก็ได้ตำแหน่งของบ้านขึ้นมาในความสูงที่เผื่อแล้วนะครับก็จะพัชผูนะระหว่างก่อสร้างก็มีการถมถนนด้านหน้าแล้วก็ทำถนนในระดับความสูงที่เผื่อแล้ว การที่เราวางแผนอนาคตไปก็ได้ใช้งานตรงนี้นะครับทีนี้ตัวบ้านเนี่ยคือเริ่มต้นเนี่ยเราเข้าไป detail เป็น อย่างแรกเลยเวลาคุณเข้าบ้านนะครับพี่เอกลองขยายตรงนี้นะครับคุณเข้าบ้านมาเนี่ยตรงบริเวณพื้นที่จอดรถเนี่ยพี่เอกอยากให้จอดได้ทั้งสองคันพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยที่จอดรถเนี่ยคุณเข้ามาคือเราเข้ามาทางพื้นที่ด้านข้างก็จะเป็นบ้านแบบตัวยูเนาะโดยมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งส่วนหนึ่งแล้วก็พื้นที่ที่มีหลังคายื่นออกมาส่วนหนึ่งตรงนี้พี่เอก แบ่งเป็น2 step นะครับคือ step แรกคือเป็นพื้นที่เปิดโล่งเลยตรงนี้เราจะจัดเป็นสวนหรือเป็นลานที่เป็นลานพวกลานหินก็ได้นะครับก็แอบมีบันไดขึ้นมาสัก3ขั้นนะครับหรือคุณจะขึ้น ramp ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนที่เบรกกากบาทตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่ที่มีหลังคาคลุมเล็กน้อยก็คือคนละระดับกันก็ตรงนี้จะต้องเตี้ยกว่าตัวบ้านอย่างน้อย10 เซนเพราะว่าเวลาที่ฝนตกน้ำกระจายหรือน้ำดันเข้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องเข้าตัวบ้านนะครับก็คือตรงนี้เราจะต้องเป็นส่วนต้อนรับแล้วเวลาคุณเข้ามาตรงนี้ปุ๊บคุณจะเจอส่วนที่เป็น semi public นะครับก็คือคุณเข้ามาปุ๊บจะเป็นโถงโถงหนึ่งนะครับโถงตรงนี้อยากให้เป็นส่วนที่แบบ เป็นพื้นที่ทานข้าวนะครับก็สามารถจะแจกซ้ายแจกขวาได้เราสามารถจะวางทีวีได้อาจจะเป็นโซฟาก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่การจัดวางแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวเล็กๆคุณเข้ามาห้องนี้ปุ๊บด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนห้องครัวนะครับตรงนี้เราติดกับพื้นที่ด้านข้างบ้านกับหลังบ้านเลยเพราะว่าเราอยากจะให้อากาศเขาถ่ายเททั้งสองด้านเนาะทำให้การดึงอากาศที่เป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกจากตัวบ้านได้ง่ายนะครับทีนี้ตรงนี้แอบใส่ห้องเล็กๆไว้ห้องหนึ่งคือเป็นห้องสำหรับที่เก็บ raw mat นะครับก็คือเก็บพวก อุปกรณ์ห้องเครื่องครัวที่นานๆใช้ทีแล้วก็ของแห้งต่างๆที่ซื้อมาในปริมาณเยอะก็เอามาไว้ในห้องนี้แล้วในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะมีตู้เย็นที่เป็นตู้แช่นะครับเอามาใส่ในห้องนี้ก็ย่อมจะทำได้ตรงนี้ก็เว้นพื้นที่ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือจะมี2ห้องด้วยกันก็คือ ห้องครัวกับห้องเก็บพวก raw mat ต่างๆนะครับก็ ถัดจากห้องครัวมาเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนที่เป็นส่วน public แล้วก็คือเป็นส่วนต่อเนื่องจากห้องทานข้าวนะครับตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยพี่เอกแบ่งเป็นห้องยาวๆเลยแล้วก็ตรงที่เป็นโซนสำหรับออกกำลังกายเนี่ยเราทำเป็นห้องกระจกเนาะเพราะว่าตอนวางแผนกันนะครับคุณเจ้าของบ้านก็คืออยากจะให้น้องแมวเนี่ยห้องตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่น้องแมวอยู่ได้ด้วยก็คืออาจจะมีบ้านแมวมีอะไรอยู่ตรงนี้ครับก็ทำให้เวลาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันเนาะน้องแมวก็อยู่กับเราด้วยนะครับก็เป็นการอยู่ร่วมกันนะครับแต่ว่าเราจัดสรรปันส่วนให้มันลงตัวก็อาจจะไม่รบกวนกันเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะปล่อยน้องแมวเป็นเวลานะครับแล้วก็ขังเป็นเวลาตรงนี้ก็ทำให้มีพื้นที่สำหรับน้องแมวนะครับ คุณกลับเข้ามาในพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่เชื่อมโยงคือ semi public เนี่ยด้านที่เป็นถึงห้องนอนแรกเนี่ยเราก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นสำหรับ ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาคุณเดินเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นหอเป็นโถงนะครับถ้าคุณเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราสามารถจะ ใช้ประตูบานนี้เป็นประตูเข้าห้องน้ำได้นะครับคุณเข้าทางนี้นะครับแล้วก็ประตูห้องน้ำเนี่ยมันใช้ผนังเดียวกับห้องนอนแขกเนาะฉะนั้นถ้า เราวางแผนว่าเราอยากจะให้แขกเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำเลยได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินออกมาข้างนอกแล้วเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็ใช้วิธีนี้ได้ครับก็คือเราอาจจะให้ประตูเนี้ยห้องน้ำเนี่ยมีประตูตรงนี้อีกบานหนึ่งนะครับก็คือคุณเดินจาก ห้องนอนเข้าห้องน้ำด้วยประตูนี้ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ใช้ นะครับเราก็ปิดประตูห้องน้ำทางด้านนี้ให้เรียบร้อยนะครับก็คนที่อยู่ข้างนอกก็เข้าประตูห้องน้ำด้านนอกได้เหมือนกันนะครับพอเข้ามาโซนเนี้ยที่เป็นโซนส่วนตัวมากๆนะครับตรงนี้ก็จะมีอีก2ห้องนอน คือทั้ง2ห้องนอนเนี่ยเรามีห้องน้ำในตัวตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆก็คือวางแผนแล้วว่าคือใช้พื้นที่เท่านี้พอครับเข้ามาปุ๊บคุณก็มีห้องน้ำไป นี้พอเข้ามาเนี่ยพี่เอก เว้นตรงนี้ไว้เป็นฮอลล์เนาะก็คือคุณจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ หมุนทางด้านหนึ่งก็เข้าห้องอีกด้านหนึ่งแล้วหมุนทางด้านนี้ก็เข้าห้องทางด้านนี้พอเข้าห้องทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนส่วนตัวของเจ้าของบ้านแล้ว นะครับทีนี้พอความที่เราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนาะตัว ห้องนอนเนี่ยเรามักจะแยกห้องน้ำออกเวลาเราเปิดประตูห้องน้ำเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ แสงไฟจากห้องน้ำนะครับหรือการทำกิจกรรมในห้องน้ำเนี่ยมันเห็นจากห้องนอนฉะนั้นเวลาเข้ามาทางด้านนี้พี่เอกก็จะกั้นโซนนี้เอาไว้นะครับพอเวลาเรากั้นโซนอย่างเงี้ยเราสามารถจะแบ่งเป็นชุดห้องน้ำได้คือทางนี้แล้วชุดที่เหลือก็จะเป็นชุดของห้องแต่งตัวต่างๆนะครับทีนี้พอทางนี้ทางด้านเจ้าของบ้านก็บอกห้ามอยู่ในห้องนี้เลยเพราะว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันมาเรารู้ว่าพฤติกรรมเราคือเวลาเราใช้ห้องน้ำในห้องส่วนตัวนะประตูนี้ไม่มีความจำเป็นก็อาจจะมีหรือไม่มีในอนาคตก็ย่อมได้ตรงนี้ก็ถือเป็นพื้นที่เปิดที่ต่อเนื่องกับ พื้นที่ห้องแต่งตัวไปเลยโดยที่เรามีประตูห้อง walk-in closet เอาไว้พอกั้นประตูตรงนี้เรียบร้อยแล้วคุณก็ปิดประตูด้านนอกด้านเดียวเลยทำให้คุณเข้ามาใช้ ห้อง walk-in closet เนี่ยมันก็สามารถใช้ห้องน้ำได้โดยที่เวลาเราจะเข้าออกห้องน้ำเนี่ยแสงไฟมันก็ไม่ลอดเข้ามาที่ห้องนอนถัดมานะครับพอที่ห้องนอนพอออกมาตรงห้องนอนเนี่ยตรงนี้เรามีเตียง2เตียงจะตั้งเป็นเตียงแยกก็ได้หรือว่าเป็นเตียงเดี่ยวก็ได้แล้วแต่ความสะดวกอันนี้ทางด้านเจ้าของบอกขอให้เปลี่ยนเตียงแยกเพราะว่าพฤติกรรมการใช้งานการนอนมันอาจจะคนละเวลากันนะครับก็ได้ไม่ต้องรบกวนกันแต่ก็ ติดกันนะครับอยู่ในห้องเดียวกันติดกันแล้วก็ตรงนี้ด้วยความที่ทางท่านเจ้าของเนี่ยก็จำเป็นจะต้อง มีพวกคอมพิวเตอร์นะครับมีห้องสำหรับนั่งใช้คอมพิวเตอร์แต่ว่าไม่อยากให้รบกวนทางห้องนอนก็ทำเป็น partition ประมาณนี้เนาะไม่ได้มากมายอะไรนะครับแล้วก็แอบวางพวกตำแหน่งของโต๊ะทำงานนะครับชั้นวางของต่างไว้ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องไปทำประตูปิดเพราะว่าตรงนี้มันจะเกิดการไหลของพื้นที่นะครับถึงแม้มี partition นิดนึงฉะนั้นตรง partition ด้านหน้าเนี่ยก็ทำเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นเป็น sofa bed ก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้นอกจากเราจะใช้เตียงแล้วเราก็มีโซฟานั่งสบายๆชิวๆท่านหนึ่งนั่งทำงานอีกท่านหนึ่งนั่งดูทีวีก็ไม่ได้แยกกันนะครับของคนใช้งานในบ้านแล้วก็ตรงนี้พอมุมนี้มันเป็นติ่งที่ออกมาด้านหน้าเนี่ยพี่เอกก็ ใช้เป็นกระจกนะครับก็เป็นกระจกเข้ามุมกว้างๆเลยก็ทำให้ห้องนอนที่เป็นบริเวณห้องรับแขกเนี่ย ห้องนอนที่มีโซนแล้วโซนนั่งทำงานในห้องนอนเนี่ยมันรู้สึกไม่อึดอัดเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้กว้างขวางอะไรนี่คือไอเดียนะครับเวลาที่เราเกิดการตัดสินใจร่วมกันระหว่างเจ้าของบ้านกับพวกแบบนะครับแล้วก็การใช้พื้นที่นะครับว่าบางทีอย่างห้องเนี่ยห้องที่เป็นห้องนั่งทำงานเนี่ยเราสามารถขยายมาข้างหน้าได้อีกเมตร2เมตรสบายๆแต่ว่าทางด้านเจ้าของบ้านบอกคือ1เราใช้พื้นที่ไม่เยอะ2คือ ถ้าขยายมาเราไม่ได้ใช้งบประมาณที่ต้องมาเติมมันก็มีงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกเอาไปลงในส่วนของห้องครัวห้องทานข้าวที่เราอยู่กันทั้งวันอันนั้นจะ เหมาะสมกว่าอันนี้ก็คือถือว่า เป็นแนวทางการคิดของเจ้าของบ้านที่เราอาจจะต้องมาดูว่าเราจะต้องบริหารให้เขาได้ยังไง นะครับอันนี้เป็นภาพรวมของบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นหลังคาของทาง SCG Prima ลายสีน้ำตาลนะครับก็เลยทำรูปให้ทางท่านเจ้าของดูว่าตัว mood and tone ของบ้านเนี่ยมันน่าจะออกมาเทาๆขาวๆแล้วก็มีสีน้ำตาลช่วยตัดแล้วภาพรวมเนี่ยต้องดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยต้องทำได้ง่ายๆเลยนะครับทีนี้ก็เป็นภาพรวมของบ้านหลังนี้แหละในส่วนของเรื่องโครงสร้างเนาะโครงสร้างเนี่ยเนื่องด้วยเป็นบ้านชั้นเดียว นะครับโครงสร้างเนี่ยที่เราหาช่างง่ายๆคุ้นชินก็คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็จบง่ายส่วนโครงหลังคาก็เป็นโครงหลังคาเหล็กนะครับมีส่วนที่ อาจจะเป็นพวก เทคานบ้างนะครับแล้วก็เป็นอาเสเหล็กบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทางวิศวกรคำนวณมาแล้วมันมีความจำเป็นที่ต้องใช้โครงสร้างประเภทไหนที่มันเหมาะกับบ้านหลังนี้นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับก็อยากจะเห็นภาพรวมระหว่างที่เราคิดบ้านสักหลังหนึ่งให้ลูกค้าเนาะว่า ถ้าคุณจะได้บ้านสักหลังหนึ่งกระบวนการคิดมันจะต้องมีการพูดคุยสอบถามกันแล้วก็มีการช่วยกันคิดช่วยกันเลือกนะครับว่าจะเอาแนวทางไหนเพราะว่า มันมีตัวแปรเยอะถ้าเกิดเลือกทางนี้อาจจะสร้างยากแล้วค่าก่อสร้างจะแพงถ้าเลือกอันนี้สร้างง่ายแต่วัสดุอาจจะสูงนิดนึงหรืออย่างนี้ก็ง่ายทั้งหมดวัสดุก็ใช้เกรดที่เป็นเกรดรองแต่ว่าอาจจะดู drop ลงมานิดนึงซึ่งตรงนี้อาจจะต้องให้ทางด้านเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกนะครับ มาสรุปกันนิดนึงนะครับบ้านหลังนี้นะทั้งหมดเลยครับอยู่ที่ 211.5 ตารางเมตรนะครับก็ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่ประมาณสัก 3,500,000 ประมาณนี้นะครับก็บวกลบก็อันนี้เป็นราคาเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับเพราะเป็นแบบเมื่อปีที่แล้วแล้วพี่เอก ยังไม่ได้นำมาเล่าให้ฟังก็ เห็นว่ามันน่าจะเอามาเล่าให้ฟังก็เลยมาเล่าทีนี้ ใครที่กำลัง อยากจะมีบ้านในสเกลนะครับในพื้นที่ขนาดนี้นะครับอยากจะให้ลองดูไอเดียนะครับถือว่าเป็นไอเดียแล้วกันนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ของเราเนี่ยเราสามารถจะเอาเป็นจุดเริ่มต้นหรือเอาตรงไหนไปใช้ได้ ก็จะดีมากเลยก็เพจหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในประมาณนั้นนะครับคลิปนี้น่าจะครบถ้วนแล้วครับก็สำหรับการรีวิวบ้านสักหลังหนึ่งการรีวิวบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ ใครมีคำถามนะครับสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวพี่เอกจะพยายามมาไล่เรียงตอบให้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ